สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านไร่ความรักก็ พามา เยี่ยมชมดาวนะคะ วันนี้ก็ 27 ก็อีกประมาณ 1 วันนะคะ 1 วันหลังจากถ่ายทำก็ครบ 30 วันสำหรับการปลูกดาวเรือง ก็เดี๋ยว จะ มีตัดต่อให้ดูนะคะว่า โตเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ก็ปลูกปลายมีนา ไปมาครบ 1 เดือนปลายเมษาแล้วก็ พฤษภาปลายพฤษภานะคะ ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงในเรื่องของราคาก็ แต่ว่าทุกปี ก็ มีโอกาสที่จะได้ราคาสูงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เจอภาวะ โรคโควิด นะคะ ก็ไม่รู้เรื่องว่า อาจจะเรื่องการเดินทางหรือการขนส่งจะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องรอลุ้น กัน วันนี้ หลังจากจบคลิปก็ จะ มา ปัก ไม้ค่ะปักไม้ขึงเชือก วันนี้ก็อากาศวันนี้ไม่มีแดดนะคะ มีครึ้มฝนมีเมฆ แต่ว่ามีตกฝอยๆแต่ว่าหายไปแล้วค่ะ ก็เลยเหลือแต่กลุ่มเมฆก็ ที่ว่าจะตกวันนี้ก็ เลยยังไม่ตกช่วงนี้ยังไม่แน่ใจว่ากลางคืนหรือว่า อาจจะมี ก่อตัวเมฆใหม่ ก็สำหรับ การปลูกดาวนะคะ อันนี้ก็คือ ปลูก คนเดียวสักเกือบ 95% ทั้งเรื่องการฉีดยาใส่ปุ๋ยแล้วก็การดูแล นะคะ ก็ ถือว่า สำหรับตัวเองอะค่ะที่ปลูกมาตัวนี้ก็เป็นแปลงที่4นะคะอันนี้คือไปซื้อต้นกล้ามา อันนี้เป็นล็อกโคดิสโกนะคะก็ยังไม่รู้ว่าดอกจะเป็นยังไง ก็ต้องรอดูว่าดอกจะ มีความใหญ่หรือว่ามีความดกไหมแต่ว่านี่ก็เด็ดยอดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ พยายามบำรุงต้นให้สูงนะคะเพื่อจะได้ มีเขาบอกมา <laughs> ว่าถ้าดอก ต้นโตต้นสูงก็จะทำให้ ดอก ใหญ่ด้วยอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแล ด้วยแล้วก็มีปุ๋ย บำรุงทั้งชีวภาพและเคมีนะคะที่ใช้ จะไม่ได้ ใช้ชีวภาพซะ อย่างเดียว 100% อันนี้ก็คือประมาณ 50-50 อะค่ะ เพราะว่า ก็ อาจจะ ยัง ไม่กล้าที่จะลองทั้งหมด เพราะว่า ถ้าผลผลิตมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ย คือเรา ไม่ค่อยมีต้นทุนที่สูง อาจจะสูงแบบคนอื่นนะคะ สำหรับตัวเองก็เลยจะต้อง ดูแลให้ดี ก็ อันนี้ค่ะ ก็เด็ดยอดไปแล้ว ความสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เมื่อเช้าก็ ฉีดยาล้างฝนไปนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ การ ดูแลดาวเรืองก็ พยายามอย่าให้ ขาดยาเกินระยะอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีพวกเพลี้ยไฟ ไรแดง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอะค่ะ ก็ถ้าสภาพอากาศคือร้อนมันก็จะมีเพลี้ยไฟ มันก็จะทำให้ยอดหยิกนะคะ ต้นก็จะแคะแกนไม่เจริญเติบโต เราก็ต้องดูแล แล้วก็ส่วนเรื่องนั้นก็จะมีการฉีดเชื้อราเป็นระยะนะคะ นี่ก็ถือว่าแบบ ต้นสมบูรณ์ ยังไม่มี เป็น เขาเรียกว่าโรคเหี่ยวเขียว หรือว่าที่มันเหี่ยวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ประมาณนี้ ก็ อีกสักประมาณ ครึ่งเดือนก็ เริ่มจะ เป็นตุ่มดอกแล้ว ถ้าช่วงเป็นตุ่มดอกแล้วก็จะต้องดูแลเรื่อง ตัว หนอนนะคะ เพราะว่าอย่าให้หนอน หรือว่าแมลง ลงดอกอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ช่วงที่เขาเป็นตุ่มดอกอะค่ะ เพราะไม่งั้นมันก็จะส่งผลให้กับช่วง พอดอกบานแล้วเงี้ย ก็ดอกจะไม่สวย ก็คือดอกแหว่ง ดอกแบบ ไม่กลมอะไรเงี้ย เพราะว่าโดนหนอนแทะไปตั้งแต่ยังเป็น เบบี ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ก็จะ มาให้ดูกัน สักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พูดคุยกัน ก็ฝากกดติดตามช่องบ้านไร่ฟาร์มรักด้วยนะคะ มีส่วนไหนที่อาจจะแบบว่า ไม่ตรงกับใครหรืออะไรเงี้ย ก็อันนี้ต้องขอ เกริ่นไว้ก่อนว่าอันนี้คือเป็นจากประสบการณ์ที่ปลูกและดูแลเองเกือบ 95% ส่วน 5% นั่นก็คือเรื่องของอาจจะแบบ เรื่องการไถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคงไถเองไม่ได้ก็ต้องจ้างเขา นอกนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย รดน้ำฉีดยา ดูแลบำรุงทุกอย่างนี่คือ ทำด้วยตัวเองเลย ก็ฝากช่องบ้านไร่ ฟาร์มรัก กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ